นี่ครับ คุณป้ามาเลยครับ อันนี้อยู่ที่
ดูได้จังเลย
วัดมะขามเฒ่านะอำเภอระโนด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็แยกเป็นเรือพระจำลอง
ตำบลเรือพระจำลอง
อ๋อใครจะมาทำบุญที่นี่ก็ได้
ค่ะ
อ๋อนี่ครับ
ได้ค่ะมีใบนี้ไว้ทอดกฐินนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ใครมาทำบุญก็จะมีหลวงพี่พรมน้ำมนต์ให้ด้วย
ถ้า ใช่น้ำโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ที่อำเภอเกษตรศิลป์แหลมบ่อทอง
อ๋อครับนี่
น้ำมนต์นี้เคยเอาไปงานไอ้ พระชนมายุของรัชกาลที่9 80 พรรษาเอาไปใช้อะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทำพิธีสมโภชเรียบร้อย
นี่จะมีทอดกฐินวันไหนครับวัดมะขามเฒ่าเนี่ย
เนี่ยค่ะ วันที่ 19
วัน อ๋อวันลอยกระทง
ค่ะวันลอยกระทง
19 พฤศจิกายน 256
ค่ะเป็นประเพณีของวัดทุกวันทุกวันลอยกระทงจะมีพิธีทอดกฐิน
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเรือพระจำลองนะ
ค่ะค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
อันนี้หลวงพี่ชื่อหลวงพี่อะไรพอจะบอกชื่อได้ไหม
หลวงพี่ที่นั่งอยู่
ชื่อ พระอุปชิม
สุภาษิต
สุภสิม
เบาๆนิดมาจะมา
อ๋อได้ไม่เป็นไร
ได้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 ยินเสียงอยู่
เดี๋ยวให้คุณป้าพาเดินดูในวัดมะขามเฒ่าหน่อย
ได้ได้ได้
โอเคครับ อำเภอระโนดนะไปทางนี้ไหม
ค่ะตำบลระโนดอำเภอระโนด
อำเภอระโนดครับ
ไว้นะไอ้ของหลวง
นี่ครับ โอ้คุณป้านี่ชื่อคุณป้าอะไรครับพอจะบอกชื่ออะไร
ป้าจันยาอุปถัมภ์ค่ะ
จันยาอุปถัมภ์
ค่ะ
อ๋อ
เป็นคนรักวัดทำหน้าที่เป็นคนรักวัด อย่าง
ถ้าคล้ายถ้าผู้ชายก็เรียกมัคคัตอะไรมัคคทายก คล้ายๆกันไหม
ไม่อันนี้ของพุทธสมาคม
อ๋อ
เข้ามาก็แต่งตั้งเมื่อปีที่แล้ววัดละ 2 คนทั่วทั้งจังหวัด
อ๋อ อ๋อคือถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดนี่เราใช้ลำใหญ่เลยนะปกติ
ใช้ลำใหญ่ค่ะ
จะตกแต่งสวยงาม
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ปีนี้ก็จำลองไปก่อน
แต่ปีนี้ก็จำลองถือว่าร่วมประเพณี
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวมาดูพระพุทธรูปตรงนี้ก่อนสวยงาม
ได้ ได้ได้
อ๋อคุณป้าก็มาวัดนี้เกือบทุกวัน
ไม่อยู่ทุกวันเลย
อ๋ออยู่ทุกวันเลย
กลับมาเช้ากลับเย็น
อ๋อเผื่อ
พอดีป้าก็ ลูกๆก็โตหมดแล้ว
ใครอยากมาทำบุญที่วัดก็อาจจะ
ก็มาอยู่ช่วยอาสาเป็นจิตอาสา
อ๋อ
เขาเรียกว่าคนรักวัดรักษาวัดอ่ะ
ถ้าญาติโยมคนไหนอยากมาทำบุญหรือว่ามาเที่ยวที่วัดถ้าไม่รู้จักใครที่นี่ก็สามารถ
มาป้าได้
มาหาป้าได้
ค่ะ
บอกชื่ออีกครั้งหนึ่งป้า
เบอร์โทร ป้าจันยาอุปถัมภ์ค่ะ
จันยาอุปถัมภ์เบอร์โทรศัพท์บอกได้ไหม
ค่ะเป็นข้าราชการบำนาญ
อ๋อ
ค่ะเบอร์โทร 081
081
766
766
2050 ค่ะ
2050
ค่ะ
ก็สามารถโทรมาถามก่อนได้
ค่ะ
ว่าคุณป้าอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
นี่ครับอ๋อเป็นข้าราชการบำนาญ
ค่ะ
เพราะแม่ผมก็เพิ่งเกษียณปีนี้เหมือนกัน
นี่ ตอนนี้อายุ77
นี่
ปีแล้วค่ะ
โอ้ยังดูแข็งแรงนะ77แล้ว
ค่ะย่าง
นึกว่า
เข้าปีที่ 78
60 กว่า นี่ครับไปดูชัดๆยังแข็งแรงคล่องอยู่
ใช่ค่ะ
นี่ตรงนี้เขาสร้างนานยังพระพุทธรูปตรงนี้สวยงาม
นานแล้วค่ะ
เหมือนพระพุทธเจ้ากำลังโปรดพระสงฆ์ใช่ไหม
พวกปัญจวัคคีย์ค่ะ
อ๋อปัจจวัคคีย์
พระโกณฑัญญะ
สมัยเรียนคุ้นๆอยู่
ใช่ใช่ปัญจวัคคีย์ที่ไปสิปตนะมฤคทายวัน
นี่ครับ อ๋อครับ
ค่ะเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา ที่เป็นวันวิสาอะไร
อ๋อ
มาฆบูชา
ก็เลยทำเป็นปั้นพระพุทธรูปจำลอง
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
มีผู้มีจิตศรัทธามาทำไว้ให้เพื่อนนักเรียนได้เข้ามาเรียนพุทธประวัติในวัดด้วยค่ะ
อ๋อ วัดมะขามเฒ่านี้ อายุ ปีก่อตั้งนี้น่าจะเกิน
200 กว่าปีแล้วนะ
200 กว่าปีนะ
แล้วเป็นวัดตัวอย่างเมื่อปี262 2626
2626
ปี262526
อ๋อ นี่ครับ
นู่นนี่มีเดี๋ยวไปดูค่ะไปดู
ตอนนี้ก็แยกโบสถ์ว่าวิหารแล้วนะ
โบสถ์ค่ะโบสถ์
โบสถ์นะ นี่ครับ คุณป้าก็มาที่นี่ทุกวันนะ
ค่ะ ป้าบ้านอยู่ข้างตลาด
นี่ อ๋อครับ
ว่างๆก็ทำตนให้เป็นประโยชน์มั่งตอนนี้ พอแก่จากนี้ก็ทำงานไม่ได้ก็ได้พักผ่อนอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ช่วงเกษียณด้วยก็อาจจะ
ใช่ค่ะ
ว่างๆมา
18 ปีแล้วเกษียณ
โอ้ วัดมะขามเฒ่าก็ร่มรื่นดีนะครับ
ค่ะค่ะ
บัน นี่ครับ
ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ก็เพราะว่ามันทรุดโทรมมากแล้ว
โอ
ห้ลังจากที่เจ้าอาวาสพระท่านแช่ม สีตาโพนั้นมรณภาพไปแล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าการปกครองการดูแลวัดนี่มัน
เมื่อปีไหนครับ อ๋อ
ลดถอยลงหน่อย
เจ้าอาวาสมรณภาพปีไหนจำได้ไหมครับ
ปี2521
2521
ค่ะ
อ๋อก็หลายปีแล้วนะ
ค่ะ
ก่อนผมเกิด น่าจะเกินเกือบ 40
เดี๋ ยวขอโทษ 2551มั้ง
โอ้551
ขอโทษ
โอ้ครับครับโอเคเจ้าอาวาส
ก็ไปลบเลยนะลูก
หลวงพ่อแช่มก็คือมรณภาพปี2551
ค่ะ
อ๋อก็ประมาณ10 กว่าปีนะ
10 กว่าปี
10 กว่าปีนี้
หลังจากนั้นก็มีเจ้าอาวาสอื่นมาช่วยดูแลแต่ว่า
คล้ายๆกับว่ารักษาการแทนชั่วคราว
ไม่มีใครทีนี้หลังเมื่อปี62ก็ได้แต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ซึ่งมาจากวัดประยุรวงศ์สุขวงศาวาส
อ๋อ ครับ
เพราะตอนนี้ท่านไปเรียนปริญญาเอกอยู่ที่ ดอยสะเก็ด5เดือนไปทำดุษฎีนิพนธ์ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะพระชื่อพระมหาสุชาติธรรมพโล
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้วัดมะขามเฒ่านี้พระสงฆ์จำวัดทั้งหมดกี่รูปพอจะ
5 รูปค่ะ
ห้ารูปอ๋อก็ถือว่ากำลังดี
มีพระ เพื่อนของพระอาจารย์มาจากวัดประยุรวงศ์
อืม
มาช่วยอยู่ด้วย
เอามาช่วยจำพรรษา
ค่ะอยู่ที่กุฏิค่ะไม่ทราบว่าลูกจะไปเจอพบขอพบไหมหรือว่าท่านจำวัดอยู่ป่ะ
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปเดินดูตามวัดก่อน
มหาวัชระ ได้
นี่ครับ อันนี้ก็ร่มรื่นดี
ค่ะ
วัด
แต่ขาดการพัฒนาเยอะเพราะว่า
อ๋อ สวยงามแล้วแบบธรรมชาติ
ค่ะ <laughs> ได้
นี่ครับ นี่ครับโบสถ์ก็สวยงามครับ โบสถ์นี้ก็น่าจะนานแล้วเหมือนกัน
เนี่ย ตั้งแต่ ใช่ใช่ค่ะปี2530ค่ะ
2530
เป็นโบสถ์หลังที่สองเมื่อก่อนหลังที่หนึ่งชำรุดมากแล้วก็เลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้
อ๋อ ครับ นี่ครับ
ก็ปี2562ป้ามาเป็นประธานกฐิน ก็ได้เงินมา1,700,000รู้สึกว่าเนี่ยก็เริ่มพัฒนาเพิ่มขึ้น
2562 โอ้ อืมปีนี้เนี่ยเงินทอดกฐินที่จะทอดในวันที่19นี่จะเอาไปพัฒนาเรื่องไหนบ้างครับ
นั่นนะคะ
อ๋อ
มีไอ้ศาลาการประเรียนกับกุฏิเจ้าอาวาสและนอกนั้นก็งานปฏิสังขรณ์เล็กๆน้อย
อ๋อแล้วก็ปรับปรุงบริเวณวัดนะ
ๆใช่ค่ะ
นี่ครับตรงนี้
ปรับปรุงเป็นส่วนๆไปก่อน
ตรงนั้นก็เป็นศาลาสบายนะแบบใครมานั่งเล่น
ค่ะศาลาอุโบสถค่ะตรงนั้นศาลาเลี้ยงอาหาร
อ๋อ
เวลามีงานศพบริการประชาชนด้วย
อืมครับ
และวัดนี้ปีนี้ก็ได้เป็นโครงได้อยู่ในโครงการอปต.อบรมประชาชนหน่วยตำบล
ของระโนด
ค่ะ
อ๋อครับ
ของตำบลแล้วนู่นนู่นที่มีลูกวัวนั่นก็มีเขียนพศไว้ด้วย
อ๋อ อันนี้เป็นรูปอะไรครับหลวงพ่ออะไรเป็นฤาษีว่าเป็นหลวง
เป็น ฤาษีมะขามเฒ่า
เดี๋ยวลองอ๋อเป็นเหมือนชื่อวัดเลยนะ
เป็น ค่ะ
เหมือนประวัติวัด
ตรงนี้เป็นต้นขามใหญ่
นี่คือที่มาของชื่อมะขามเฒ่า
ใช่ค่ะ
ตรงไหนอ๋อตรงนี้นะ
ต้นเดิมตรงนี้อ่ะเนี่ยโคนเท่านั้นเลยค่ะโคนเท่านั้นเลย
อ๋อสมัยก่อน อ๋อที่ปลูก
โคนเท่าบริเวณนั่นแหละ
ที่มีฤาษีมะขามเฒ่านี้นะ
ค่ะ
นี่ครับ
เขาเรียกว่าทวดขามเฒ่า
อ๋อทวดขามเฒ่า นี่ครับ อ๋อเมื่อก่อนมีต้นมะขามขนาดใหญ่
เนี่ยโคนเท่านี้เลยจ้า
อ๋อนี่คือโคนของมันนะ
จ้าจ้าทีนี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุอะไรก็
นี่ครับแต่ว่าล้มไปแล้ว
ค่อยเหี่ยวไปเหี่ยวไป
นี่คือที่มาของชื่อว่าวัดมะขามเฒ่า
วัดมะขามเฒ่าไม่มีคนใครรู้ว่ามะขามเฒ่าต้นนี้มีใครนำมาปลูก แล้วก็ย่อยมาแล้วคือริมมีริมคลองนะคะคลองนั้นสมัยกรุงศรีอยุธยา
อ๋อ ชื่อวัดมะขามเฒ่านี่คือ200 ปีเป็น
200 กว่าปีมาแล้ว
เปลี่ยนชื่อมาไม่รู้ว่าชื่อมะขามเฒ่ามาตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกเมื่อก่อนเดินอยู่ที่ทางโน้นเขาเรียกว่าวัดโคกทองทีนี้หลัง
อ๋อต้นมะขาม ต้นมะขามนี่ก็น่าจะ200 ปีมาแล้วนะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
อ๋อนี่ครับก็เลยปั้นรูปฤาษีเฒ่าหรือว่ามะขาม
ค่ะ หลังจากที่ต้นตายไปแล้วก็มีคนโยมเขามาปั้นรูปฤาษีแทนไว้ก่อน
อ๋อครับ นี่คือจุดนี้เป็นจุดเหมือนประวัติวัดนะ
ใช่ค่ะ
ต้นกำเนิดมะขาม
เนี่ยกำลังก่อสร้าง
อ๋อนี่กำลังก่อสร้าง ก็คือเดินทอดกฐิน
มีพศนั่นนะลูก
เดินทอดกะ
เฉพาะศาลานี่นะ2497
อ๋อ2497เอาเห็นไหม
ศาลาการประเรียน
นี่ครับอันนี้ก็คือจะบูรณะนะ
กำลังอยู่ค่ะนั่นน่ะช่างที่ออกไปเมื่อกี้กำลังบูรณะ
ก็เดี๋ยว ก็คือเงินทอดกฐินเดือนหน้าก็จะมาสมทบ
ค่ะ
ญาติโยมทำบุญกัน
ใช่ค่ะ
ร่วมกันทำบุญ
ค่ะ
ก็เป็นวัดที่ขนาด เล็กแต่ว่าน่ามาเที่ยว
ค่ะค่ะค่ะ
บรรยากาศสงบ นี่ครับ
ก็เชิญมาเที่ยวได้ค่ะ <laughs> แต่ว่าตามสภาพนะคะ
อ๋อครับ ช่วงนี้ก็โควิดก็
ค่ะค่ะ โควิดก็
มาแล้วแต่ความสะดวก
ท่านก็ไปเองไงท่านมาชมลูกหลานในโลกสักหน่อย
ครับ
ถ้าลูกหลานปฏิบัติตัวดีก็ท่านก็ไป
อ๋อ นี่กำลังเริ่มก่อสร้างนิดๆหน่อยๆนะเริ่มซ่อมแซม
ได้ปีหนึ่งแล้วค่ะนู่นเนี่ยข้างบนเอาออกหมดเลย
อ๋อ อืม
พวกไม้ระเนงที่ตั้งอยู่ตรงนั้นเป็นของเก่า
ก็คือเราทำตามงบไปก่อนนะ
ทำตามงบค่ะ
เดี๋ยวมันมีงบเพิ่มเติมมา นี่อ๋อได้เป็นวัดตัวอย่าง
เนี่ยค่ะ
เมื่อปี2526
2626 ปี26 18 ตุลา26ครับ อันนู้น 252
รับมอบ 18 ตุลา26ประจำปี2526วัดตัวอย่างอำเภอระโนด นี่ครับ
ถ้าดูข้างในนี้
อ๋อข้างใน
ก็กำลังทำฐานพระอยู่พระรูปนี้เป็นสมัยอยุธยานะคะ
อ๋อ
เนี่ยวันนี้ช่างก็ขออยู่
เป็นพระพุทธรูปใช่ไหมครับ
พระพุทธรูป
นานมาแล้วนะ
ก็สมัยกรุงศรีอยุธยา
คือจะหลอมใหม่องค์เดิมใช่ไหม
แต่ว่าชื่ออะไรป้าก็จำไม่ได้นะป้าไม่ได้ศึกษา
คือ องค์เดิมนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่ก็คือปรับปรุง
ค่ะเนี่ยองค์เดิมเนี่ยช่างเพิ่งทำฐานเมื่อวาน
อ๋อก็คืออาจจะทาสีใหม่หลอมใหม่บางส่วน
ค่ะค่ะ
นี่ครับ นี่ เดี๋ยวไป
ต้นหอฉัน
อ๋อหอจันทร์
ก็เป็นเงินญาติโยมช่วยๆกัน
อ๋อครับ
แล้วอดีตท่านเจ้าอาวาสอยู่ในมณฑปนู้นค่ะ
อ๋ออ๋อมีมณฑปท่านเจ้าอาวาส
ค่ะค่ะมี
หลวงพ่อแช่มใช่ไหมครับ
หลวงพ่อแช่มตีตาภู
แช่มซอโซ่นะ
โจช้าง
พ่อชอช้างหลวงพ่อแช่มอันนี้เป็น
อันนี้นี่น่าจะเป็นรูปหลวงพ่อทวดแบบจำลอง
อ๋อหลวงพ่อทวดมาจำลองไว้ที่วัดนี้นะ
ค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวไปดูที่เก็บอะไรนะรูปปั้น
รูปปั้นนี่ค่ะ
อดีต ก็คือคนมากราบไหว้ขอบนบานได้
ใช่ใช่
ทำเหรียญด้วยไหมครับเนี่ยหลวงพ่อใช่ไหม
อะไรคะ
มีเหรียญปลุกเสกด้วยไหม
เคยมีค่ะแต่ช่วงนี้รู้สึกว่า
อ๋อ
อะไรอ่ะ
อาจจะช่วงโรคระบาดเลยไม่ได้ปลุกเสกเพิ่มนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่เขาเคยมีการปลุกเสกสมัยแรกเลยค่ะ
อ๋อรุ่นแรกเขาเรียก
ค่ะ สมัย เพราะว่า ค่ะเนี่ย
นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะเข้าได้เลย
อันนี้คือ ทั้งห้าองค์ห้ารูปนี่ก็คือเป็น
มีแต่ละหลวงพ่ออยู่ค่ะ
อ๋อเป็นอดีตเจ้าวัดทั้งหมด
อดีตค่ะ
อ๋อ
ก็
เดี๋ยวตั้งแต่
มีชื่ออยู่
องค์แรกเลยก็ได้ที่อยู่ตรงกลาง
องค์ที่หนึ่งหลวงพ่อนะเนี่ย
ที่สูงที่สุดใช่ไหมครับ
จ้า
องค์แรกเลย
หลวงพ่อนะองค์ก่อนเพื่อน
องค์ก่อนอ๋อ
เล็ก แล้วก็นี่หลวงพ่อแจ้มนั่นคือพระครูพิสิทธิ์ธรรมคุณ
องค์แรก องค์นี้หรือเปล่าครับ
ค่ะค่ะจุดนั้น
นี่คือที่เพิ่งมรณภาพไปปี 51
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับหลวงพ่อแช่มแล้วก็ข้างอะไรข้างซ้ายนี่ครับ ข้างซ้าย
ก็ท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ
อ๋อพอทางซ้ายที่อยู่
เพราะเมื่อก่อนท่านก็เคยมาที่นี่
อ๋อก็เลยเราทำเป็นที่ระลึกไว้
ทำเป็นที่ระลึกไว้ว่าท่านมาเหยียบแผ่นดินนี้แล้ว
อ๋อสององค์หน้านี่คือหลวงพ่ออะไรบ้างครับ
สององค์หน้านี้ป้า
เนี่ยมันจะมีชื่ออยู่
ขอโทษนะคะ หนึ่ง พ่อหลวงปู่ไข่
อ๋อ
หลวงปู่ไข่
หลวงปู่ไข่แล้วกันนะเรียกสั้นๆเพราะมันไม่ค่อยชัด
ค่ะค่ะ ทาราธรรมโม
เอาหลวงปู่ไข่แล้วกันเพราะว่าข้างไม่ค่อยชัด
หลวงปู่ไข่ แล้วก็นี่หลวงพ่อแช่มเหมือนกัน
อ๋อหลวงพ่อแช่ม
7 มิย41
อ๋อหรือว่าชื่อจริงว่าพระครู
พิสิทธิ์ธรรมคุณ
พิสิทธิ์ธรรมคุณ
ตอนอายุ87พรรษา ปี
อ๋อครับ
60ตอนอายุ87พรรษา66
อ๋อครับนี่ครับหลวงพ่อแช่ม
ท่านเป็นคนใจดีมากเป็นนักวิปัสสนา
อ๋อป้าสมัยท่านยังอยู่ป้าก็มาเจอบ่อย
ป้าก็เล็กๆแต่นะ
อ๋อ นี่ครับ ก็เรียกมณฑปใช่ไหมสำหรับเก็บรูปปั้น
ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาส
มันดุดรุ่นเก่าไม่เหมือนสมัยใหม่
อ๋อแบบนี้คลาสสิกดีครับ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวไป
นี่ตรงนี้มันก็ธรณี
ริมคลองลูก
อันนี้ก็เริ่ม
อันนี้เป็นรูปปั้นของพระที่เขาท่านชอบ
อ๋อเดี๋ยวอนาคตอาจจะปรับปรุงขึ้นเพราะมันเริ่มเก่าแล้ว
อนาคตเพราะว่ามีความหมายอะนะแม่นางธรณีอะนะ
อืม ครับ
เนี่ยตั้งแต่พระท่านเสียมรณภาพไปแล้วนี่วัดทรุดโทรมมาก
อืม อ๋อครับ
แต่ก็ยังดีอยู่
เดี๋ยวก็ค่อยๆปรับปรุงไป
<laughs> ตอนนี้ก็มีผู้มีใจบุญใจศรัทธาอยู่ <laughs> ค่ะ
ค่อยๆปรับปรุงกันไป นี่ครับ ตรงนี้เป็นรูปปั้นอะไรครับ
รูปปั้นเป็นอนุสรณ์ ของชาวบ้านเขามาขอตั้งสมัยนานมาแล้ว
อ๋อ
พระนันทะนั่นนะนี่คือพระนันทะทำเมื่อปี2510
อ๋อนานแล้ว
พระนันทะก็เป็นอะไรพระอรหันต์ใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้พระอะไรเนี่ยพระ อ่านชื่อไม่
เดี๋ยว พอดีเจ้าของเขาไม่ค่อย
อ๋อ นี่สร้างไว้ก่อนผมเกิดอีกหน่อยนี้
ใช่
อ๋อ
พระนางประชาบดีโคตมี
อ๋อที่มีในพุทธประวัติพระนางประชาวดี
ค่ะค่ะค่ะ เป็นอะไรอ่ะเป็นผู้เลี้ยงดูพระพุทธเจ้าใช่ไหม
อันนี้พระนันทะ นี่ครับก็บางส่วนก็อยู่ในช่วงปรับปรุงด้วยนะวัดมะขามเฒ่า
ค่ะค่ะช่วงปรับปรุงอย่างมากเลยเชิญพุทธบริษัทมาร่วมจะเป็นพระคุณอย่างสูง
นี่ครับ อันนี้ก็อยากหอระฆังนะตรงนี้
โหละทางค่ะ
อ๋อ นี่หอระฆังนี้อนาคตถ้าทาเป็นสีทองนี่สวยเลยครับ
ค่ะ
มันจะเข้ากันเลยนะ
ใช่ใช่
นี่ครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณลูกเดี๋ยวได้มีอะไรคะเขาเรียกว่าได้
ตรงนี้
เสริมสติปัญญาให้
อ๋อ
<laughs> ได้แนะนำให้
ว่าสีทองมันจะเข้ากับ
เข้ากับ
จีวรพระอะไรด้วยมัน นี่ครับ ตอนนี้ก็
พอดีญาติโยมเขามาสร้างถวาย ก็สงสัยเขาชอบสีฟ้า
อืม อ๋อ
ใช่เหมือนลูกว่าจริงอะนะเรามองให้ดีถ้ามันเป็นเหลืองนี่ดูอลามมันนะคะ
ถ้า มันจะดูอาราม
ใช่
นี่รูปปั้นฤาษีนี่ก็มะขามเฒ่าเหมือนกันไหม
นี่เหรอคะนี่พระพุทธเจ้า
เท่า อ๋อนี่อ๋อพระพุทธเจ้าช่วงที่บำเพ็ญทุกขะ
พระสิทธัตถะสมัยบำเพ็ญทุกขกิริยา
ที่อดข้าวอดอาหาร พระพุทธเจ้าช่
ตอนนั้นยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ
วงบวชใหม่ๆนะ
แล้วก็
เออ
บวชใช่ไหม
ครับ
พอบวชก็ยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าเจ้าชายสิทธัตถะ
ตอนนั้นยังไม่ตรัสรู้
ใช่ยังไม่ตรัสรู้แล้วก็บำเพ็ญทุกกาลกิริยา
อ๋อ
ก็3 เดือนอะ ที่ในพุทธประวัติลูกก็ไปดูรายละเอียดอีกทีก็ได้นะคะ
นี่น่าจะยังเรียกว่าเป็นเจ้าชายอยู่นะตอนนี้เพราะว่าเหมือนยังไม่บวช
เจ้าชาย ยังไม่บวชยังไม่
เหมื
เป็นพระเป็นยังไม่เป็นอะไรไม่
อนแค่ยังมาบำเพ็ญอยู่เหมือนศึกษา
บำ เพ็ญทุกกาลกิริยา
เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าในพุทธประวัติยังไม่มีคนบวชให้
ใช่
ก็ต้องมีพระบวชให้ด้วย
ค่ะ
เหมือนมาด้วยตัวเองแต่ว่า
ตอนที่
พออดอาหารแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะก็เลยไปทางอื่น
พระปล่อย ค่ะค่ะ
นี่ครับ
พอเห็นว่าร่างกายไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่
อ่า
ไปฉันอาหารเต็มที่แล้วก็ไปเจอนางวิสาขานั่นแหละ
เหมือนอดอาหารมันไม่ใช่ทางออกนะ
ไป เป็นเขาเรียกว่ามันตึงเกินไป
ใช่ นี่ครับ นี่บทนี้ก็สวยดีครับป้าตรงนี้นี่ก็คือ
ค่ะ นางวิสาขาถวายก่อนที่จะตรัสรู้ค่ะ
อ๋อให้พระพุทธเจ้า
ค่ะ
นี่ครับ
ปี
อ๋อเป็นรูปปั้นจำลองสวยนะ
ก็จำลองค่ะ
นี่ครับ
อันนี้ตอน ตัดหอยผง
อ๋อ
นี่พระพรหมเลยพระพรหมวรรณสินะ พระพรหมมารอรับสิอันนั้นอยู่แล้วก็ตรงนู้นเป็นนาย
นี่ครับ
ชนะที่ขี่ม้ามาทางนี้
อ๋อ อ๋อตรงนี้
นี่รูปโน้นที่ขี่ม้า ตอนที่หนีออกจากวังอ่ะ
อ๋อ รูปฝั่งนู้นนะ นายอะไรนะ
นายชนะ
นายชนะ
เป็นนายทหารที่ในวังของพระเจ้าสุโธทนะแล้วท่านเห็นว่าชีวิตเป็นฆราวาสมันไม่ดีใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่ไม่ดีแบบว่ามีวุ่นวายหนออ่ะที่นี่วุ่นวายหนอเลยก็หนีออกบวชตอนนี้ออกบวชค่ะ
อ๋อ นี่ครับ
แล้วก็ขึ้นไปเรียกนายชนะ
นายชนะ
ไปถึงนายชนะขึ้นมา
พาเจ้าชายสิทธัตถะหนีใช่
ใช่ใช่นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่บนม้าแล้วก็นายชนะยืนอยู่
อ๋อ ครับ
อยาก
ก็เป็นคลองระโนดเนาะ
ค่ะ
บริเวณ
คลองละโนด
ตรงหอฉันใช่ไหมตรงนี้
นี่หัวฉันค่ะ
อ๋อนี่ครับคลองระโนดก็อยู่หลังวัดมะขามเฒ่า
ค่ะ
อ๋อมันเชื่อมต่อไปถึงนครไหม
เป็นคลองเริ่มต่อเชื่อมต่อไปถึงนครเลยค่ะ
หัวไซ
ค่ะ
อ๋อมันจะยาวไป
ออกมาจากทะเลน้อย
อ๋อ
ปากคลองเนี้ยมาจากทะเลน้อยแล้วก็น้ำนี่ไหลไปมาทุกวัน
อ๋อเมื่อก่อนก็เดินทางโดยเรือไหม
เดินทางเรือค่ะ
อ๋อป้าเคยทันไหม
ทัน
อ๋อยุคป้าก็ทันนะ
ค่ะมีเรือหางยาวแล้วก็เรือมีหลังคา
อ๋อก็ อ๋อไปถึงนครได้เลย
ไปได้เลย
อ๋อสมัยก่อน
ถึงหัวไซถึงปากพนัง
รถยนต์ถนนยังไม่คล่องตัวนะ
ตอนนั้นถนนยังไม่มีค่ะถนนเพิ่งมีเมื่อปี
อ๋อ
2510 เอง
อ๋อแล้วก็คนก็ยังไม่ค่อยมีรถส่วนตัวกันนะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ นี่ผมถ่ายบรรยากาศคลองให้ดู
ค่ะ
นี่ร่มรื่นดีครับบริเวณนี้คลอง
สมัยก่อนมีแลบลากพระนี่ก็จะแข่งทางเรือส่วนมาก
อ๋อนี่ครับ
เนี่ยวัดนี้เคยได้ที่หนึ่ง
อ๋อ
ประจำไอ้เป็นไอ้แห่เรือพระอะไรเนี่ย
อืมครับ
มีคนคือร่วมใจกันมากอะสมัยก่อนอะ
อ๋อ
แต่สมัยนี้เขาร่วมใจแต่ว่าเนื่องจากเหตุการณ์ของโควิดอะนะ
ไม่ใช่
ก็เราก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะมีเหตุการณ์หลาย
อาจจะติดขัดกันหลายอย่าง นี่ครับบริเวณ วัดมะขามเฒ่า นี่ปีนี้70เท่าไหร่นะป้า
77 ปีค่ะ
โอ้ยังแข็งแรงใกล้80แล้ว
77 ปี 2 เดือนแล้ว
ครับ โอเคขอบคุณคุณป้ามากครับที่พามา
ค่ะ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 
ดูวัดและก็เล่าประวัติวัดมะขามเฒ่าบางส่วน
ยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ